บัวสวยๆ ครับผม ไก่ชน ละโงกน้อย โอ้ย จะมันจ่อย จะมันแห้งเด้ แต่ละโงกน้อยพี่น้องเอ้ย ละโงกเหลืองครับผม นี่กำลังได้ดอกหนึ่ง สวัสดีครับผม พบพ้อกับอีสานออดหลอดอีกคือเก่าครับผม ลุงแบงค์รายงานตัวครับผม เก็บเห็ดสายเดี่ยวเด้อพี่น้อง บ่แม่นเดี่ยวดอกละ มากับแม่บ้าน แต่แม่บ้านเพิ่นบ่ ขอสงวนสิทธิ์บ่ออกกล้องเพิ่นว่า ติดตามเด้อครับเด้อ ว่าสิหมานบ่ ฝนตกมื้อคืนนี่ เข้าป่าบ้านเผิงครับผม มาอีสานเฮ็ดงาน เฒ่าแก่เพิ่นก็บ่ได้มา เฒ่าแก่เพิ่นสู้กลางเว็นบ่ไหวเพิ่นว่า เพิ่นมักแต่กลางคืนพี่น้อง ติดตามครับผม กำลังได้เห็ดละโงกน้อย เห็ดตอกล็อก นี่มาพร้อมกะต่าพี่น้องเอ้ย กะต่าน้อยๆ น่ารักน่ารักเพิ่นว่า <laughs> ติดตามครับผม โอเคครับผม อีกดอกหนึ่งแล้ว โอ้ย เห็ดหายากแฮงพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม ติดตามครับผม นี่ เห็ดกอไข่ครับผม งามๆ โอ้ สวยๆ โอ้ ฝนตกเมื่อคืนค่อยๆ แต่ว่าทางนี้แห้งแน่อยู่ครับผม ติดตามครับผม ติดตามตอนต่อไป มาเคลียร์เบิ่งดอกน้อยมันก่อน แห้งโพด มันแห้งครับ เอาละดอกพี่น้องเอ้ย หายากแฮง เข้าป่าใหม่ครับผม เปลี่ยน โอ้ โอ้ พี่น้องเพิ่นมาหลายครับป่านี่ มันกำลังออกเห็ด เห็ดกำลังออกพี่น้องเอ้ย ติดตามมาครับผม นี่แหละ ยิงไปทางนี้แหละ ตรงไปนี่ เริ่มหากันแล้วครับ หายากแฮง เห็ดมันออกยังไม่หลาย ฝนกำลังตก เมื่อคืนนี้ เห็ดกำลังเริ่มออกครับผม เดี๋ยวหายากแน่ มันบ่ออก มันบ่หลาย คนก็หลายกว่าเห็ดบาด โอ้ย แกเพิ่นบ่อยากมาอยู่ แต่เพิ่นสู้แสงแดดบ่ได้เพิ่นว่า ตาบ่เห็นหุงกลางเว็น บ่คือกลางคืน อันกลางคืนยอมแพ้เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย ตาเพิ่นดีแฮง พาแม่บ้านมาให้สิดอก เพิ่นอยากมา มากลางคืนเพิ่นก็มาบ่นำบ่ได้ เพิ่นอยากมาเก็บ พาเพิ่นมา ติดตามเบิ่งครับผม สิหมานบ่หมานละมื้อนี้ ย่างพ้อเห็ดก็ได้เห็ดละ นั่น พ้อแล้วครับพี่น้อง นี่ อ้าว พ้ออีหลี สองครับ สอง สวยๆ ครับผม อ้าวแล้ว อ้าวแล้ว แจ๋วครับผม เห็ดละโงกเหลืองพ้อแล้ว งามๆ ครับผม โอ้ ครับผม สองดอก สองดอกน้อยๆ แห้งๆ จ่อยๆ พี่น้องเอ้ย สะสมไปเรื่อยครับผม ดีกว่าบ่ได้ ติดตามมันครับ เหยียบ เห็ดกอบ้าง ดอกกำลังงามตลอดอยู่ ครับผม มดแดง มดแดง เห็ดเผิ้งดำครับผม กำลังออกงามๆ เลย เห็ดเผิ้งดำครับผม ผึ้งดำ ผึ้งดำ สวยๆ ครับ นี่ โอ้ ดำแท้ ดำวาอีหลีตัวนี้ เห็ดเผิ้งดำก็ดำอีหลี โอ้ ดำปุ๊บๆ ติดตามครับผม ตามตอนต่อไป สิหมานบ่ กำลังได้ครับ เห็ดเผิ้งครับผม โอ้ มาเฒ่าแท้เนาะบัด เห็ดเผิ้ง โอ้ สองดอกคู่เลยครับ สวยๆ ครับผม เห็ดผึ้ง แจ๋ว กำลังงามครับผม เอา กำลังหมานไปเรื่อยๆ นะครับ อีกแล้ว โอ้ นี่ เป็นผึ้งสาดบ่นี่ เห็นไหมครับ สวยๆ ครับผม อุ้ย เป็นตาแซ่บ ติดตามครับ โอ้ ดอกเดียว เห็ดครับผม ดอกเดียว เห็ดอย่างนี้ โอ้ย ดอกเดียว ดอกละดอกเองเด้อ มันสิพอง่าย เห็ดกอบ่นี่ โอ้ กำลังจุ่มๆ ครับพี่น้อง สามดอกครับผม โอ้ ย่างจนเหงาค่อยพ้อ สวยๆ ครับผม สวยๆ นี่ หักขามันออก เห็ดกอครับผม กินได้ หักขามันออก นี่ สุดยอดครับผม กำลังหมาน อุ้ย เห็ดละโงกตัวนี้ เห็ดละโงกน้อยบ่ มันสิน้อยสิเจนนะเด้ โอ้ย กำลังจุ่มๆ ครับผม สองจุ่ม สามจุ่ม มันมาเป็นขี้เด้อ สามดอกครับผม เอาละ เริ่มมากำลังโผล่ดินขึ้นครับผม มันแล้งหรือมันจ่อยแท้ จ่อยผู้ดึก จ่อย จ่อย จ่อยปานผู้เจ็บเตือน เฒ่าแล้ว ดอกจุ่มๆ มันกำลังถืกฝนบ่ มีแต่สายมันตาย ติดตามครับผม แต่ละดอกยังไม่หนายากพี่น้องเอ้ย นี่ก็ดอกน้อยๆ โอ้ย น้อยๆ หนึ่ง จ่อยๆ เห็ดละโงกจ่อยพี่น้องเอ้ย บ่มีฝนบ่มีหน้ำ ตามครับผม กำลังยังได้พอแกงอยู่ ย่างจนเหงา เห็ดละโงกน้อย ดอกจ่อยๆ พี่น้องเอ้ย ย่างจนขาละ เห็ดอยากออก มันแห้งโพด นี่ดอกนี่ โอ้ เห็ดแดะ โอ้ หาต่อไปครับผม ได้แกงหน่อยนึงพี่เนาะ ปลานี่ เดี๋ยวสิย้ายหมายอีกหมายหนึ่ง ติดตามมันนะครับเด้อ กำลังได้แกงหน่อยหนึ่ง งามๆ ครับผม ย่างจนวิน โอ้ย มันแห้งมันแล้ง เอาเหลือมีแต่ดอกจ่อยๆ ติดตามครับผม กลับข้ามมาคนละฝั่งบัด มันจั่งสิมีเห็ดบ่มีดอก ส่งแห้งๆ มันได้ดอก เห็ดมันยังได้ออกปานใด มันบ่ซุ่ม แห้งแล้งโพดพี่น้องเอ้ย ปีกายซ้ำนี่บ่ทนเก็บเลยเห็ด ปีนี้มิดอิ่มซิม เห็ดหายาก แต่ก็พอได้แกงอยู่ เก็บไปเรื่อยๆ อู้นี่ อู้ งามเลย เห็ดหยังน้อนี่ อู้ เห็ดหนังงัว เห็ดกอบ่นี่ อู้ ดอกสวยๆ เลยพี่น้องเอ้ย นี่กำลังออกจุ่มๆ เลยครับผม อ้วนๆ เลย อู้ย สีนี่แม่ สุดยอดครับผม เนี่ย สะสมไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย ของมันกำลังออก มันกำลังออก มันกำลังออก ผู้เขาได้ออกไปก็มีแต่จุ่มๆ เห็ดละโงกก็ได้ เจ้าของคือหาบ่พ้อเนาะ คันย่างบ่พ้อเห็ดก็บ่ได้เห็ดเด้พี่น้อง คันย่างพ้อก็แม่นได้เห็ด ย่างพ้อก็เห็นละ ย่างบ่พ้อก็บ่เห็น ย่างเห็นก็ได้ ติดตามครับผม เก็บไปเรื่อยๆ แกบ่ได้มา บ่าวอีสานทำงาน สายเดียวครับผม มื้อนี้ ว่าสิมาเอาแขนๆ มันสิแขนบ่นี่ มันคือมิดอิ่มซิม อุ้ย ถืกเลขแล้วพี่น้องเอ้ย ครับผม นี่ สองดอกเลย เห็ดละโงกขาวพี่น้อง อู้ย กำลังงามๆ ครับผม นี่ แจ๋วเลย นี่ โอ้ย แจ๋วครับผม ฟุกแล้ว ฟุกแล้ว พอแล้วบาด หมานครับ หมาน หมาน บ่าวอีสานบ่มา เฒ่าแก่บ่มา จัง แขนๆ พี่น้อง ว่าสิมาเอาแขนๆ ครับผม นี่ นี่ แขนๆ ครับผม สองดอกแล้ว เห็ดละโงก สดน้ำกรอกๆ ติดตามต่อไป เรื่อยๆ ครับผม นี่ครับ นี่ โอ้ย บานซ้ำ เห็ดละโงก บานซ้ำ บานก็เอา กินได้อยู่ นี่ โอ้ บานก็เอา นี่ก็บ่ได้ โอ้ เฮ้ย เห็นหยังเนาะบัด เห็นหยังพี่น้อง ขาละงู เห็นหยังนี่ นี่ครับ สวยๆ เลย อู้ สองดอก สองดอก สองดอกซ้อนเลยครับผม เอาแล้ว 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 มาแล้ว มาแล้ว จังขึ้นครับผม สองดอกคู่ สุดยอดครับผม นี่ กำลังเพาะ สวยครับผม เห็ดผึ้ง อิหยังนี่ ขานกยูงขาลาย ตามครับผม ผึ้ง เห็ดผึ้ง โอ้ เห็ดผึ้งอะไรอีก ผึ้งขาลาย โอ้ แม่นอีหลี ดอกงามๆ ครับผม ขาลายอำอายเลย เป็นแม่นคนละมึงเอ๋ย บ่มีหม่องกินดอก ขาลาย เอาละ มันหมานแล้วครับผม เกือบเต็มตาแล้ว ค้นหาต่อไป เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้ คลิปเก็บเห็ดหาอยู่หากินนะครับ มันก็หามาพอสมควรนะ เมื่อยละ หิวข้าวแล้ว สิได้เมือละบาด จั่งใดก็ มักก็กด ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม วิธีหาเห็ดบ้านๆ เฮา ไปอยู่ไปกิน เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงครอบครัวนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม กล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปครับ นี่แหละ หาเห็ดละโงกนี่แหละ โอ้ย เมื่อยแล้วครับผม ฮอดแล้ว ล้างเห็ดกินสวยก่อนบาด แกงกินฮ้อนๆ บ่ต้องเป่า แกงกินสวยครับผม เก็บมาก็สิแกงเลยบาด ล้างก่อน ล้างเห็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อบาด แกงสู่กินแซ่บๆ สดฮ้อนๆ มา แซ่บอยู่ครับผม ติดตามมึงเด้อ ได้หลายเติบได้พอแกงอยู่พี่น้อง กินบ่เบิดดอกแกงนี่ ใส่น้ำหลายๆ เห็ดกำลังออก ติดตามครับผม ล้างเห็ดก่อนเด้อ ล้างเห็ดแล้วครับผม เดี๋ยวสิแกงก่อนบาดนี้ เก็บบักพริกก่อนพี่น้อง สดๆ จากต้น พริกขาวพี่น้องเอ้ย พริกขาว พริกเครือนี่ล่ะ บ้านเฮา ปลอดสารพิษ ต้นเดียวนี่กินบ่เบิด คันว่าบักพริกเผ็ด ใส่หลายเผ็ดหลาย ใส่น้อยเผ็ดน้อยพี่น้องเอ้ย บ่ใส่หลายแล้วมันเผ็ด แกงเห็ดนี่ใส่เผ็ดบ่ได้ คันใส่เผ็ดหลายมันบ่แซ่บ เก็บบักพริกกันครับผม ดก สุดยอด พริกขาวครับผม เดี๋ยวขอเก็บบักพริกกันแป๊บหนึ่ง ใส่หอมกระเทียมบ่
ร่วงลงนะครอบครัว พ่อบ้านเกิดกะ
สูตรใหม่ครับ สูตรใหม่ เอาเครื่องเอาหยังใส่ถิ่มใส่หม้อไปตั้งข้างกินเลย ใส่ไฟแล้วครับผม เดี๋ยวจักหน่อยก็สุกกินได้เลย แกงเห็ดนี่ต้องอยากให้แซ่บแกงใส่หม้อเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ เรียบร้อยครับผม พร้อมเสิร์ฟ แกงเห็ด
กินคือวางถาที่ล่ะ แม่ก็ม่วนใส่ม่วนใส่ที่ล่ะ
เรียบร้อยครับผม ชิมก่อน ชิมก่อน แซ่บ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  บ่แซ่บแต่คนโซ่พี่น้อง มาแกงเห็ดแซ่บๆ ฮ้อนๆ ข้าวสวย แกงเห็ด โอ้ แซ่บ